สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะครับพร้อมทดสอบการใช้งานเร้าเตอร์ไร้สายตัวใหม่ล่าสุดของ Dewalt นะครับรุ่น DCW620 มีฟังก์ชันการใช้งานนะครับระบบความปลอดภัยรวมถึงอุปกรณ์เสริมเนี่ยมาให้ครบเลย ผมจะมาแนะนำนะครับขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ รวมถึงการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านใดเนี่ยที่กำลังมองหานะครับเร้าเตอร์ไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งนะครับ ลองมาดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นกันได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวนะครับเร้าเตอร์ไร้สายของ Dewalt ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวขนาด 20 โวลต์ Max Brushless Motor ครับ รุ่นของเขาก็คือ DCW620B ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วรวมถึงวิธีการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันของตัวเครื่องเนี่ยมีตรงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวเราเตอร์นะครับของ Dewalt ตัวนี้เดี๋ยวเรารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับถัดมาเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เขาจะมีตัว collet นะครับมาให้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นขนาด1/2นะครับนิ้วแล้วก็1/4นิ้วนะครับ ก็สามารถใส่ดอกเราเตอร์ได้ทั้ง 2 ขนาดเลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าดอกเราเตอร์เราขนาดเท่าไหร่ ก็สามารถเปลี่ยนตัว collet เนี่ยใส่เข้าไปได้ มีตัวประแจในการล็อกนะครับ ดอกเราเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดเพจที่ใช้งานกับตัว guide bushing นะครับ แล้วก็จะมีตัวจับ centering มาให้ด้วยนะจับศูนย์กลางนะครับของตัว guide bushing นะครับ เวลาเราใช้งานเราต้องใช้ร่วมกันระหว่างเพจตัวนี้นะครับ พอเราจะใช้ guide bushing เนี่ยเราต้องเอาเพจเนี่ยสลับเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ใส่ guide bushing อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ดูดฝุ่นครับ เราสามารถที่จะใส่นะครับด้านบนตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเหมือนที่เก็บฝุ่นบริเวณด้านข้างนะครับ เวลาเราใช้ตัวเราเตอร์กินบริเวณขอบนะครับ มันจะมีฝุ่นเนี่ยที่หลุดออกมาบริเวณด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นเหมือนที่เอาไว้รองฝุ่นนะครับ ที่ตกลงมาแล้วก็จะดูดกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝาปิด เครื่องหน้าเครื่องตรงนี้นะครับของบริเวณที่ดูดฝุ่นนะเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศต่างๆเนี่ยมันออกนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีขนาดให้เราเลือกใช้ 2 ขนาดนะครับ ตัวติดเข้ามาในเครื่องเนี่ยขนาดรูตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่านะครับ แต่ถ้าเราต้องการรูใหญ่เราก็สามารถสวมตัวเนี้ยใส่เข้าไปได้แบบนี้นะครับ สวมเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะเราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเราเตอร์ของ Dewalt นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว DCW620 นะครับ เป็นขนาด2-1/4แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นขนาด 20 โวลต์ max ความเร็วรอบนะครับจะอยู่ที่ 11,000 รอบถึง 23,000 รอบนะครับ อันนี้เป็นความเร็วรอบแบบตัวเปล่านะครับ สามารถปรับระดับเนี่ยได้ถึง 7 ระดับนะครับ ที่นี่เลยนี่ครับ มีปุ่มปรับระดับให้นะครับ มาดูในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องเปล่ากันบ้างนะครับหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้นะครับจะหนักอยู่ที่ประมาณ 3.8 กิโลกรัมนะครับผมอันนี้เป็นตัวเปล่ายังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานตัวเครื่องกันบ้างเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับตำแหน่งของมือจับตรงนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาได้ดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันเหมาะสมกับสรีระของมือเรานะครับเวลาเราจับเนี่ยทิศทางการใช้งานนะครับการกดต่างๆนะครับ ที่จับมันพอดีนะครับไม่ได้ทำแบบฝืนมือเรานะครับ การจับก็เลยแบบจับได้ถนัดอย่างมากเลยนะครับทีนี้การใช้งานนะครับตัวเราเตอร์เราสามารถที่จะใช้งานนะครับกับตัวฐานกระโดดตัวนี้ของเขาได้เลยนะเขาทำมาให้เลยนะครับตัวนี้โดยการนะครับโยกคันโยกตัวนี้นะครับ ลงมานะครับล็อกปุ๊บแบบนี้นะครับตัวฐานเนี่ยสามารถจะขยับ ขึ้นลงได้นะครับตามตำแหน่งการใช้งานเมื่อเราต้องการล็อกตำแหน่งนะครับในการใช้งานเราก็สามารถกดนะครับที่ปุ่มตัวนี้ กดใช้นิ้วชี้นะครับกดเลยก็ได้นะสมมุติเราใช้งานอยู่นะครับตรงนี้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเราก็กด นะตัวคันโยกเขาก็จะเด้งนะตรงนี้ก็เป็นการล็อกตำแหน่งแล้วเราก็สามารถใช้ในการกัดกินชิ้นงานได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งการใช้งานเราสามารถกดค้างที่คันโยกได้นะครับ กดค้างโดยที่ไม่ต้องกดลงไปล็อกนะครับเราก็สามารถ ใช้งานนะครับปรับขึ้นลงนะครับได้ตามตำแหน่งนะครับที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อยคันโยกนะครับ เขาก็จะล็อกให้เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกใช้งานตามความถนัดของเราได้นะครับ เดี๋ยวถัดมานะครับเรามาดูบริเวณด้านหลังกันก่อนนะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ระบบการ วัดความลึกในการใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีตัวแถบตัวเลขเนี่ยบอกมาให้แบบชัดเจนนะครับสามารถที่จะเลื่อนปรับขึ้นลงได้นะครับตัวเลขก็จะเป็นหน่วยนิ้วนะตรงนี้นะครับเท่าที่ดูแล้วก็ในส่วนของตัวแกนนะครับสามารถที่จะ ปลดล็อกนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะแล้วก็ล็อกได้ด้วยที่คันโยกตัวนี้นะครับ ด้านปลายของตัวแกนนะครับวัดตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับละเอียดได้นะ นี่นะครับสามารถหมุนปรับละเอียดได้ ส่วนทางด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว stopper นะครับของความลึกที่เราสามารถปรับใช้งานได้นะครับหมุนได้เลยนะครับแบบนี้นะเวลาใช้งาน หน้างานเราอาจจะมีความลึกอยู่3 step เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงใช้งานครับตาม stopper ตัวนี้ได้ซึ่ง stopper ตัวนี้ก็จะมี ตัวน็อตสามารถคลายแล้วก็ปรับหมุน stopper ตาม step ความลึกที่เราต้องการใช้งานในหน้างานของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับโดยการเสียบแบตเตอรี่แล้วลองใช้งานกันดูฟังเสียงนะครับแล้วก็ดูการใช้งานเครื่องกันนะผมจะใช้แบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ max นะครับแต่ถ้าเป็นไม่ได้ครับเขาแนะนำให้ใช้ตัว power stack นะครับ จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะกดสวิตช์ก็ปลด safety แล้วก็กดได้เลยเดี๋ยวผมจะกดค้างไว้ด้วยนะ อันนี้เป็นระดับที่1นะครับเสียงก็ต้องบอกว่านุ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่จนไปถึงระดับที่7นะ จะเห็นว่าระดับที่7เนี่ยนะครับความเร็วอยู่ที่ 23,000 รอบต่อนาทีนะถือว่าเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับเวลาเริ่มเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มแบบฟืดเลยนะครับแต่มันจะเป็นเหมือนระบบ soft start นะลองฟังดูนะครับ นี่ครับแล้วก็มีเบรกด้วยนะครับหยุดภายใน1วินาทีนะครับก็เป็นระบบที่เขาทำมาก็คือสตาร์ทแบบนุ่มนวลแล้วก็หยุดแบบรวดเร็ว ตรงนี้นะครับเขาจะมีระบบนะครับการป้องกันการหมุนของตัวเครื่องมาให้นะครับกรณีที่เรากินงานไปแล้วนะครับเกิดการสะบัดของตัวเครื่องหรือว่าการหมุนของตัวเครื่องเพียงเล็กน้อยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะหยุดการทำงานให้ทันทีนะเพื่อป้องกันอันตรายนะครับลองสังเกตดูนะครับ นี่นะครับไอตัวปุ่มด้านนี้นะครับที่เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับข้างนี้เนี่ยจะขึ้นแสดงออกมาเพียงเรานะครับปล่อยมือตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับก็เป็นเหมือนการ reset ตัวเครื่องให้เลยเราก็สามารถกดใช้งานเครื่องอีกครั้งหนึ่งได้เลยทันทีนะครับ นี่นะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับการใช้งานเนี่ยของตัว ระบบนี้นะครับ anti rotation เนี่ยก็คือเฉพาะการหมุนลักษณะแนวนี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นการหมุนแบบนี้นะครับหรือว่าเขย่าขึ้นลงเนี่ยตัวเครื่องเขาจะไม่ตัดให้นะเพราะปกติการใช้งานเราเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาก็คือการหมุนนะครับเวลาใช้งานมันเกิดการสะบัดอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับจะหยุดทันทีเลย แต่ถ้าเราดูนะครับที่ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยนะนอกจากจะมีตัว anti rotation แล้วนะครับเขาจะมีตัว สัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งด้านข้างที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยนะครับจะป้องกันนะครับเรื่องของการใช้งาน overload นะครับกรณีที่เราใช้เครื่องหนักเกินไปนะครับตัวไฟ ของตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะกระพริบเตือนนะครับว่าเราใช้งานเครื่องหนักเกินไปเราควรจะ ผ่อนแรงหรือว่าใช้งานให้เบากว่านี้นะเพื่อป้องกันมอเตอร์เกิดปัญหานะครับหรือว่าใช้งานเครื่องหนักจนเกินไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะ ตัวเครื่องนะครับมีไฟ LED มาให้2ตำแหน่งนะครับตรงนี้นะครับ ส่องสว่างเลยนะครับไปที่ตำแหน่งที่ กัดกินชิ้นงานนะครับหรือว่าตำแหน่งที่เราทำงานนั่นเองนะครับ ไฟ LED เนี่ยจะสว่างให้นะครับแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตำแหน่งที่ดูดฝุ่นนะครับก็จะอยู่ทางบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับจะมีฝาปิดนะครับเราสามารถที่จะดึงออกมานะครับแล้วเอาตัวข้อต่อ เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยครับใส่เข้าไป แบบนี้นะครับเวลาจะออกก็กดปุ่มตรงนี้ดึงออกได้เลย นะครับซึ่งตำแหน่งตรงนี้เขาจะอยู่ด้านบนนะทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ด้านข้างบางทีมันขวางตำแหน่งการทำงานนะครับ และอย่างถ้าเราสังเกตดูนะครับตัวฐานนะครับด้านใต้เขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนนี่ครับ เป็นช่องนะครับหรือว่าเป็นห้องสำหรับใช้ในการดูดฝุ่นให้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีช่องผ่านแกนตัวนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ผ่านมาที่ตำแหน่งของ ท่อดูดฝุ่นตรงนี้นะครับแล้วเราสังเกตดูว่าไอ้ท่อนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเห็นไหมครับใหญ่กว่าด้านข้างตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของที่ดูดฝุ่นด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะครับเขาจะมีตัว Tool Connect นะครับที่เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับแล้วใช้งานร่วมกับเครื่องดูดฝุ่นได้นะครับโดยการใส่ Tool Connect เข้าไปนะตรงนี้นะจะมีตำแหน่งใส่ให้นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อกับเครื่องดูดฝุ่นใช้งานตัวเครื่องนะครับเครื่องดูดฝุ่นก็ทำงานด้วยถ้าปิดตัวเครื่องเราเตอร์เครื่องดูดฝุ่นก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เขาบอกมาให้นะครับใช้งานกับร่วมกับ Tool Connect นะครับตัวนี้ มาดูการใช้งานเริ่มต้นกันเลยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเลือกขนาดดอกที่เราจะใช้งานนะครับว่าดอกที่ใช้เนี่ยเป็นขนาด1/2 หรือว่า 1/4 นะครับถ้าเป็น 1/2 เราก็ใช้ตัว collet ตัวนี้นะครับตัวใหญ่นะครับมันก็จะเป็นแกนใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกดอกของ trimmer นะครับมันจะเป็นแกนประมาณ 1/4 นะครับหรือ 6.35 เราก็ต้องใช้ตัว collet ตัวนี้นะครับโดยการนะครับใส่ตัว collet เข้าไปก่อนที่นี่เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มล็อกนะครับตัว spindle นะครับไม่ให้มันหมุนตามนะครับ เอาตัว ดอก trimmer หรือเราเตอร์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ขันให้พอตึงมือก็พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราใช้งานนะครับในการกัดกินขอบแบบนี้นะครับไอตัวเศษฝุ่นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะตกลงมาทางด้านข้างนะให้ใส่ตัวที่เก็บฝุ่นตัวนี้เข้าไปนะครับที่ ตัวฐานเครื่องตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่จะเก็บฝุ่นนะครับแล้วก็ดูดกลับเข้าไปนะครับ ที่ตัวเครื่องดูดฝุ่นของเราได้นะครับ ให้เรานะครับเซตระยะความลึกในการกินของดอกนะครับเราแค่กดตัวเครื่องเนี่ยลงไปแล้วลองทาบดูนะครับว่าตำแหน่งที่จะกินเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะเมื่อเราได้แล้วนะครับเนี่ยเราอาจจะปรับ ตัวแกนนะครับให้ได้ตามตำแหน่งแล้วก็ล็อกกับตัว stopper ไว้เลยนะครับเวลาเราดันลงมาชน stopper เนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งที่เราจะกินแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม
โดยสิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะพามาดูนั่นก็คือการเปรียบเทียบนะครับระหว่างการใช้เครื่องดูดฝุ่นกับการไม่ใช้นะครับ อย่างตัวอย่างแรกเนี่ยผมก็ใช้ ตัวเราเตอร์นะครับในการกัดกินขอบนะเพื่อทำเป็นโค้งนะครับ ในส่วนของการลบมุมนะครับจะเห็นว่าตัวเศษฝุ่นต่างๆที่เกิดจากการกัดกินบริเวณขอบเนี่ยมันก็จะตกนะครับแล้วก็กระฟุ้งกระจายนะบริเวณด้านข้างโดยทั่วเลยนะครับอันนี้เป็นแบบแรกที่ผมไม่ได้ใส่ที่ดูดฝุ่นนะครับแต่ทีนี้ผมอยากจะพามาเปรียบเทียบนะครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่เขามีมาให้นะครับในเรื่องของการเก็บฝุ่นรวมถึงนะครับตำแหน่งของที่ดูดฝุ่นที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยนะครับเขาจะมีประสิทธิภาพนะครับในการดักฝุ่นหรือว่าเก็บฝุ่นเนี่ยได้มากน้อยอย่างไรนะครับลองดูจากวิดีโอได้เลยนะครับจะเห็นว่านะครับ ลักษณะของฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าน้อยอย่างมากเลยนะครับอันนี้ผมซูมให้ดูบริเวณตำแหน่งที่กัดกินเนี่ยจะเห็นว่าฝุ่นเนี่ยจะถูกดูดเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์เสริมที่เขามีมาให้นะครับ เวลาฝุ่นมันตกเนี่ย ตัวฝุ่นนะครับก็จะถูกดูดกลับเข้าไปตรงอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับฝุ่นเนี่ยแทบจะไม่มีหลงเหลือออกมาเลยนะครับซึ่งตรงนี้เขามีการบอกไว้ว่านะครับถ้าใช้งานเรื่องร่วมกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยจะสามารถเก็บฝุ่นได้มากถึง 97% นะครับซึ่งก็จริงตามที่เขาได้บอกมานะจากที่ผมได้ทดสอบดู
ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับเขามีมาให้2ขนาดเนาะก็ขึ้นอยู่กับตัวขนาดดอกของเรานะครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่แบบนี้เราก็ต้องใช้ ตัวฝาครอบอันใหญ่นะครับ เพื่อให้ตัวดอกเนี่ยลงไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดอกเล็กนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการปิด รูนะครับของอากาศได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสม
ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ จากที่ผมลองดูจากข้อมูลเนี่ยครับเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้เป็นตัว power stack นะครับ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีกว่า ถ้าเราใช้เป็นแบตขนาด 20 โวลต์ทั่วไปหรือว่า 18 โวลต์ทั่วไปนะครับ ดังนั้นท่านใดอยากได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว power stack นะครับ มาแนะนำอีกหนึ่งส่วนนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่เขามีมาให้นั่นก็คือตัว guide bushing นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้งานร่วมกับตัวเครื่องได้ แต่เราต้องเปลี่ยนเพจนะครับที่เขามีมาให้สำหรับในการใส่ guide bushing ก่อนนะครับเราก็ต้องใช้งานร่วมกับตัว collet ขนาด1/2จากนั้นเราสามารถใส่ตัว guide bushing เข้าไปได้เลย โดยการใส่ guide bushing เนี่ยเราอย่าเพิ่งขันจนแน่นนะครับ ให้เราใส่ตัว centering เนี่ยเข้าไปยึดกับตัว collet ก่อนนะครับ แล้วหาตำแหน่งให้มันอยู่ตรงกลางที่สุดนะครับ แล้วเราก็ค่อยยึดตัว guide bushing กับตัวเพจให้แน่นนะครับ ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญในการใช้งานนะ เพราะว่า guide bushing เนี่ยเขาต้องการให้ตัว center นะครับของตัว guide bushing นะครับให้ได้ร่วมศูนย์หรือว่าอยู่ในตำแหน่งตรงกลางที่สุดของตัว spindle หรือว่าแกนหมุนนั่นเองนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับตัว guide bushing ก็สามารถปรับประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการที่จะกัดชิ้นงานให้ได้ตาม shape นะครับหรือว่าตัวรูปทรงของชิ้นงานของเราอยู่แล้วนะครับ ให้มันมีขนาดใกล้เคียง หรือว่ามีขนาดระยะ offset ที่เท่ากันโดยรอบอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ตัว guide bushing เนี่ยเป็นตัวนำในการกัดกินได้นะครับ แล้วต่อให้เรานะครับจะหมุน ลักษณะตัว guide bushing นะครับตำแหน่งอย่างไรนะครับ ตัวระยะ offset หรือว่าตัวตำแหน่งที่เรากัดกินเนี่ยมันก็จะเท่ากันโดยรอบทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำให้ตัว guide bushing นะครับที่ใช้งานเนี่ยมันต้องร่วมศูนย์กับตัว spindle นะครับ นี่ครับลักษณะก็จะ อันนี้ใช้งานประมาณนี้นะครับ จริงๆใช้ได้หลากหลายมากนะนี่ผมทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับเราต้องการที่จะ เจาะรูนะครับที่มีขนาด รูที่เป็นทรงกลมแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำตัวเป็นบล็อกนะครับ หรือว่าเป็นตัวไกด์นำเจาะนะครับมาได้นะ แล้วเราก็ใส่ตัว guide bushing เข้าไปแล้วก็เจาะนะครับ ลักษณะแบบนี้มันก็จะได้รูที่มีขนาดนะครับตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่ตรงนี้เราอาจจะต้องมีการกะระยะคำนวณอะไรนิดนึงนะครับ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วรูมันก็จะกลมตาม shape ที่เราได้ทำไว้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆเขาจะมีในส่วนของตัวรั้วนะครับ ที่สามารถใส่ได้ด้วยนะ แต่อันนี้เราต้องซื้อแยกนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวเพิ่มเติมให้ เพราะว่าผมไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อแยกมาใช้งานได้นะครับสำหรับรั้วที่ใช้งานกับตัวเครื่องตัวนี้ได้ครับ
มานะในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัว stopper 3ตัวนี้นะ เราสามารถปรับประยุกต์ใช้งานตามหน้างานของเราได้นะ สมมุติว่าตัวอย่างนะ ของผมต้องการให้ตัวแรกนะครับ เป็นตัวศูนย์นะครับ ผมก็แค่ เอาตัวแท่งวัดเนี่ยมาไว้ที่ตัวแรกนะ ว่าตรงนี้นะมันคือตำแหน่งศูนย์ก็คือศูนย์ที่ตัวผิวชิ้นงานนะครับ พอจะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ตั้งได้ว่าเราจะเอาความลึกจากผิวเนี่ยไปเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ จะลึกลงไปอีกก็ใช้ stopper อีกตัวหนึ่งก็สามารถปรับตั้งได้ว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมีความลึกกี่ step นะครับ อันนี้เราก็ลองใช้งานได้นะครับ
ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ผมก็จะเริ่มเซตศูนย์จากตัว stopper ตัวแรกก่อน จากนั้นนะครับผมก็จะหาความลึกโดยการดูที่ตัวสเกลนะครับ แล้วก็กดลงไปที่ stopper ตัวแรก เมื่อได้ตัวแรกแล้วผมก็จะทำการเซตตัวถัดไปนะครับ ตามระยะที่เราต้องการ อย่างตัวแรกเนี่ยผมอาจจะต้องการสักความลึก1เซนนะครับ stopper ตัวที่2สักเซนครึ่ง stopper ตัวที่3สัก2เซนอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเซตได้ที่ตัว stopper ของเขาเลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถใช้งานนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการที่จะเซตความลึกในการใช้งานต่างๆ ของหน้างานเรานะครับ ก็ลองดูเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวเราเตอร์ไร้สายของ Dewalt รุ่น DCW620 ตัวนี้นะครับเผื่อท่านใดกำลังมองหาเราเตอร์ไว้ใช้งานสักตัวนะครับ สำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่สักประมาณ หลักพันไปปลายๆเลยนะครับ จนถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับ อันนี้ก็ลองดูแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนท่านใดสนใจนะครับ ผมจะเอาข้อมูลของตัวสินค้ารวมถึงนะครับ ราคาต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมจะแนบไว้ให้ในใต้ description นะครับ หรือว่าในคอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจเราเตอร์ไร้สายของ Dewalt รุ่นนี้อยู่นะครับ สวัสดีครับ